ทุกคนครับวันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนครับ จะปลุกเพื่อนด้วยกระมัง จะปลุกเพื่อนเพื่อนนอนอยู่ครับ มาดูเพื่อนมาดูเพื่อนนอนครับ
No, sir!
วันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อน เพื่อนนอนอยู่ครับ
Freeze!
โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนด้วยนะ ให้ เพื่อนตกใจตื่นมาครับ เดี๋ยวลองไปดูครับ โอเคครับทุกคน วันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนนะครับ
Oh, come on.
โอเคครับตื่นเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ นี่นอนนะนอนตั้งแต่เช้าครับ นอนตั้งแต่เช้าเพิ่งตื่นครับโอ้ แต่ถ้าผมไม่ปลุกไก่นี่เขาไม่ตื่นแน่นอนครับเพราะว่าฝนตกด้วย
Duh.
เวลา บ่าย 2:42 นาทีแล้ว เขาก็ยังไม่ตื่น ผมก็ได้คิดว่า ปลุกกับมือไม่ตื่นต้องเอาไอ้นี่ใช้ ตื่นได้แน่นอน ครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องฟีชอบแกล้งด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์มาหน่อยนะครับ แล้วอยากให้ผมแกล้งเพื่อนอะไรอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอลาจากคลิปนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับบาย